สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม นี่วันนี้จะพาไปเลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัวคือเก่าเหมือนเดิมครับ เราเดินทางไปที่โคกนะครับโคกหนองนา หนองนานี่ โอ้ยนี่ทางไปนา ทางไปนาก็จะประมาณนี้ครับ ฟิวทองฟิวทอง
ลาดยางรถ
อืม หมดแล้ว หมดแล้วเมื่อวานนี่เอามากินอยู่นี่แหละกินดีดีไหม หญ้าพันธุ์มันมากินอยู่นี่ บ่อปลา นี่เราว่าหอด โอ้โหโอ้โห อุ๊บ ตอนนี้เรามาฮอดนาแล้วนะฮะ เอ้ย อื้อ ตัดตัดตัดฮอดแล้วครับผมฮอดนาแล้ว อันนี้ปล่อยงัวบัด ใจพาไปงัวครับ วัวเรามีสองคอกงัวไอ้ งัวใหญ่อยู่เทิงบ้านครับอันนี้งัวงัวไทย วัวไทย เอามาไว้โคกครับมาไว้นา ว่ามันหลายโตก็เลยเอามาไว้ที่เอาไล่ขึ้นโคก นาอยู่ประมาณนี้ครับนี่ สาน้ำสา สาบ่ลึกสา ตื้นๆ อันนี้ขี้วัวครับ ขี้วัวตามออกจากคอก เดี๋ยวว่าใหญ่น้ำนี่แหละน้ำใหญ่น้ำให้น้าน้ำขอไผ่ไปสิละครับ มาถึงแล้ว คอกงัว มา ข้างเอ้ย อาทุนยืนแล้วบัด ปงเลงปงเลง ลุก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  เสร็จแล้ว อ่า ยังยังอ่ะ อ่า อีเขากี้ ข้าง เอา หลอดไฟขึ้นรถอ่ะ โอ้ ไฟหลุดเลยปะ ไปบ้าง โอ้ไฟหลุด โอ้ โอ้ เบียร์ครับเบียร์สดสด <laughs> เหนียวครับ โอ้ มา อากาศ ตรงนาครับ อากาศตรงนา นี่เขา เขาแล้ว มา ไปไป ไปเสือก แล้วเออกำลังหยิบไฟนี่ละ ข้าง มัก ไปไปไป ต้องไปกินยาบนน้องลุม อืม ดักมันเลยเลยวะ ไป อยู่บ่ได้ก่อลวดนี่แม่ อืม
รวดผ้าในกว่าเลย ไปกบผักกระเดานะลูก สายไง
ก่อลวด หยุดหยุดหยุดเออ เอ้ย อึ๊บ ไปไปไป งัวกับปลาไหลแล้วครับมีประมาณ สามสิบกว่าตัวนี่ครับ เลี้ยงไว้ละ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับผม กินยากินยากินยา ไปไปไป ยืนให้ยังก่อนดิ กินยาให้แม่ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ